สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วิชานาฏศิลป์ในชั่วโมงนี้เราจะมาทบทวนความรู้กันในเรื่องของ การเลียนแบบท่าทางของสัตว์กันนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วจำได้ไหมคะ ว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ครูจะมีลักษณะท่าทางของการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์มาให้เรียนได้ดูและฝึกปฏิบัติกันนะคะ นักเรียนไปดูและฝึกปฏิบัติท่าทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ เป็นการเคลื่อนไหว ที่สมมุติว่าตนเองเป็นสัตว์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ทำท่าทางให้สมบทบาท เพื่อสื่อให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจตรงกันกับผู้แสดง ขณะที่แสดงบทบาทสมมุติ เราจะทำเสียงร้องของสิ่งที่กำลังเลียนแบบก็ได้เพื่อให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็สมจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ เช่น การเลียนแบบท่าทางของปลา การเลียนแบบท่าทางต่างๆของกระต่ายนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเราจะไปฝึกทำท่าทางเลียนแบบสัตว์กัน เด็กๆพร้อมหรือยัง อ่าพร้อมแล้วเรามาดูอันแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ยในภาพ ปลาใช่ไหมคะ ปลาแล้วก็สัตว์น้ำหลายชนิดนะคะ ภาพแรกท่าแรกของเรานะคะ เราจะมาเลียนแบบปลา โดยกิริยาท่าทางการว่ายน้ำของปลานั่นเอง ปลาว่ายน้ำนะคะอ่ะเด็กๆทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ปลาว่ายน้ำมือข้างหนึ่งของเด็กๆอยู่ข้างหน้า อีกข้างหนึ่งไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็สะบัดมือไปมานะคะโบกมือไปมาขยับเท้าด้วย เหมือนอาการที่ปลาเนี่ยได้เคลื่อนที่ไปมานั่นเอง นะคะอ่ะต่อไป ท่าทางที่สอง เราจะมาเลียนแบบท่าทางของ ปลาเหมือนเดิม แต่คราวนี้เป็นกิริยาของการกระโดด ไม่ใช่กระต่ายนะลูก ปลากระโดดน้ำนั่นเองเคยเห็นไหมลูก อ่ากระโดดน้ำกระโดดขึ้นเหนือน้ำใช่ไหมคะ โต้คลื่นนั่นเอง ใช้มือสองข้างนะคะ ประกบกันนะคะ แล้วก็กระโดดไปข้างหน้านะคะทำเวฟขึ้นไปไปไปด้านหน้าของเรานะคะ ย่อตัวย่อเข่า แล้วก็ ซอยเท้าวิ่งซอยเท้าไปมาด้วยนะคะ ให้เหมือนการเคลื่อนไหว อ่าถ้าปลากระโดดน้ำต่อไป นะคะ โอ้เห็นเหมือนไหมเอ่ยตัวอะไรเนี่ย อ่ากระต่ายนั่นเองนะคะ กระต่ายถ้ากระต่ายกระโดดนะ กระต่ายกระโดดอ่ากระต่ายมากระต่ายก็ต้องมีอะไรคะลูก หูยาวนะคะ เราใช้ นิ้วมือของเราสองนิ้วนะคะ ใช้มือสองข้างเลย แล้วก็ ไปวางทาบไว้บนศีรษะของเรานะคะ ยกขาขึ้นหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็กระเดกระโดดเขย่งไปมานะคะ เป็นท่ากระต่ายกระโดด ต่อไป นะคะ อ้าว ตัวอะไรเอ่ย ปู เอ๊ะ ปูเราจะทำท่ายังไงดีนะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมมันมีอะไรคะลูก มีก้าม อ้าว เด็กๆเอานิ้วออกมาสองนิ้วสองข้างเลยนะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ แทนกล้ามของปู นะคะ ย่อเข่า แยกขาลง แยกขาออกจากกันเล็กน้อย แล้วก็ย่อเข่าลงนะคะ ระหว่างที่เด็กๆทำนักเรียนก็ขยับขาไปด้วย ถ้าเด็กๆเคลื่อนที่เด็กๆก็ต้องเดินไปข้างหน้าหรือเดินไปข้างๆคะลูก ปูเดินยังไง ปูเดินหน้าได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ปูต้องเดินไปข้างๆนะคะ เด็กๆก็ลองขยับเคลื่อนไหวร่างกายดูนะคะ อ่า ต่อไป โอ้ยอะไรเนี่ย มานะคะ น้องโพนี่น่ารักเชียว อ่ะ มา เรามาดูท่าทางเลียนแบบของม้ากัน อ่า เด็กๆใช้มือทั้งสองข้างนะคะ กำมือหลวมๆนะคะ แล้วก็ ยกขึ้นด้านหน้านะคะ ตั้งมือขึ้นมา ตั้งแขนขึ้นมานะคะ แล้วก็เขย่งเท้าหนึ่งข้างกระโดดนะคะ กระโดดเหมือนมาวิ่งนั่นเองนะคะ อากัปกิริยาของมาวิ่ง อ่า ต่อไป อะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็น ท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรคะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะแยะเลย ปีกสวยๆนะคะ อ่ะ คราวนี้ ลักษณะของผีเสื้อเนี่ย เขาจะมีปีกใหญ่ใช่ไหม ให้เด็กๆกางมือทั้งสองข้างนะคะ กางมือทั้งสองข้างแบ แบมือด้วยนะคะ แล้วก็ กระพือปีกนะคะ บินนะคะ ไปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลัง นะคะ ยกขาขึ้นหนึ่งข้าง อ่า แทนด้วย ลำตัวของผีเสื้อนั่นเอง แล้วก็ปีกใหญ่ๆนะคะ บิน ผีเสื้อบิน ผ่านได้หรือยังอ่าท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปอ่า นกเพนกวินนี่นกเพนกวินจะทำยังไงนะ มือสั้นๆใช่ไหมคะอ่ามือสั้นๆตัวเตี้ยๆด้วยย่อเข่าลงนิดนึงนะคะหักข้อมือลงนิดนึงอ่าทำพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะท่านกเพนกวินนะ อ่าท่าต่อไป นะ ท่าต่อไปอ่า ดูสิตัวอะไรมา อ่าคืออะไรคะเป็ดอ่าเป็ดนะ เป็ดเด็กเชื่อว่าท่าเป็ดเนี่ยเด็กๆน่าจะเคยทำกันมาบ้างแล้วแหละตั้งแต่อนุบาลเนาะ อ่ะมีเป็ดก็จะมีปีกนะคะมีปีกเป็ดเท้าเอวไว้นะคะแล้วก็ ขานะคะขาลักษณะของขาเนี่ย ให้ แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยแล้วก็ เข่าติดกันหรือเข่าชนกันแล้วก็ย่อตัวลงนะคะแล้วก็ค่อยๆเดิน อ่าเป็นอาการของเป็ดนะคะเป็ดท่าต่อไป ท่าต่อไปนะลูก เราจะมาเรียนแบบ ผีเสื้อเราทำไปแล้วเมื่อกี้นกค่ะลูกนกนะคะนกบิน นกบินโอ้ง่ายมากอันนี้เด็กๆต้องเคยทำแน่นอน นะคะกางปีกขึ้นสองข้างแล้วก็บินพร้อมกันไม่ใช่สลับแขนสองข้างขึ้นลงนะลูกไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าต่อไปท่าต่อไปเลยเนาะ เอตัวอะไรเนี่ยโอ้น่ากลัวจัง อ่าท่าต่อไปก็คือจระเข้นะคะจระเข้เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะจระเข้ อ่าสังเกตดูคุณครูนะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างแทนด้วยอะไรคะเนี่ย ปากใช่ไหมคะปากของจระเข้จะมีลักษณะที่ยาวเนาะเราจะใช้มือแทนปากนะคะแล้วก็อ้าปากหุบปากอ้าปากหุบปากแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปนั่นก็คือ งูนั่นเองงู งูนะคะอ่ะดูท่าเลย งูแผ่แม่เบี้ยด้วยนะคะนำมือทั้งสองข้างประกบกันเห็นไหมคะ อ่ะแล้วก็ อยู่ในระดับมือประกบกันอยู่ในระดับศีรษะของเราด้านหน้านะคะแล้วก็ใส่หัวไปมาด้วยใส่หัวไปมานะอ่ะต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดต่อไปที่เราจะมาเรียนแบบกัน อะไรเอ่ยอ๋อไก่ไก่นะคะ ไก่นั่นเองโอ้อันนี้เด็กๆก็น่าจะเคยทำกันแล้วเนาะ ไก่ค่ะมาเลย อ่ามีปีกนะคะมีปีกแล้วก็ย่อเข่าด้วยนะคะขึ้นลงขึ้นลงอ่าไก่กระพือปีกด้วยนะ เวลาเด็กๆทำเด็กๆทำไก่กระพือปีกด้วยนะคะ อ่าต่อไป สัตว์ชนิดต่อไป ชนิดต่อไปนะคะ เอออะไรเอ่ย อ๋อ ผู้หญิงว่าต้องเป็นกระรอกอ่ากระรอกเอ๊ะกระรอกจะทำยังไงดีตัวเตี้ยๆอ่าเด็กๆทำเอามือนะคะมือมาอยู่ข้างหน้าสองข้างก่อนงอด้วยนะคะงอให้ติดชิดลำตัวนิดนึงนะคะแล้วย่อตัวลงไปเป็นตัวเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเดิน อ่ากระรอกนะคะทำได้ไหมเอ่ย ทำได้อยู่แล้วเด็กๆเก่งคุณครูรู้ต่อไป โอ้ยอันนี้ครูว่าเด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลยนะคะ กบนั่นเองอ่าท่าต่อไปคือท่ากบนะคะกบคราวนี้เราจะต้องทำไมลูกกระโดดนะคะเด็กๆไม่ต้องกระโดดสูงหรือกระโดดเยอะนะคะอาจจะเป็นอันตรายได้นะลูก อ่ะอ่ะเด็กๆใช้มือนะคะทั้งสองข้างนะคะวางแตะไปที่พื้นนะคะแล้วก็กางขากางเข่าออกนะคะย่อตัวลงแล้วก็ค่อยๆกระโดด นะเหมือนกบนั่นเอง อ่ะต่อไป โอ้อะไรเนี่ย ยีราฟแน่ๆเลยยีราฟ อ่าตัวต่อไปก็คือยีราฟนะคะยีราฟมีลักษณะเป็นยังไงลูก คอยาวอ่าใช้มือข้างหนึ่งแทนด้วยคอเนาะแล้วก็หักข้อมือลงมานะคะแขนจะแทนด้วยคอแล้วหักข้อมือลงมามือจะแทนด้วยหัวนะคะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งแขนอีกข้างหนึ่งจะไปไว้ข้างหลังแทนหางนะคะเห็นไหมลูกอ่าส่ายหัวไปมาด้วย นะคะอ่าอันนี้ก็คือ การเลียนแบบท่าทางต่างๆของสัตว์นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเรามาสรุปกิจกรรมกันนิดนึง การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบท่าทางต่างๆนะคะเป็นการฝึกใช้อะไรลูก อวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะเช่น แขนขา มือและเท้าให้ใช้งานได้อย่างเป็นยังไงลูกคล่องแคล่วนะคะแล้วก็เรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบ สัตว์เลียนแบบธรรมชาติหรือเลียนแบบคนนะคะทั้งสามอย่างเนี้ยก็จะส่งเสริมทักษะในด้านความคิดแล้วก็จินตนาการต่างๆของเด็กๆด้วยและที่สำคัญก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะอ่ะเรามาทบทวนท่าทางของสัตว์กันอีก อีกสักนิดนึงนะคะทำไปพร้อมกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาระงานให้เด็กๆไปฝึกปฏิบัติ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบ สัตว์นะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างไปอย่างรวดเร็วเลยท่าแรก ปลาว่ายน้ำ เด็กๆลุกขึ้นทำตามคุณครูเลยนะคะ ปลากระโดดน้ำ ท่าต่อไปเลย กระต่ายกระโดด ต่อเลยค่ะ ท่าปู ท่าปูเด็กๆอย่าลืมย่อขานะคะ ขยับขาด้วย ต่อไปนะคะท่าม้า อ่าอันนี้เด็กๆต้องเขย่งนะคะเขย่งเท้าเล็กน้อยด้วยนะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้ออย่าลืมยกขาขึ้นหนึ่งข้างนะคะ นกเพนกวิน อ่านกเพนกวินทำตามเลยนะคะลูก ต่อไป ท่าเป็ดนะคะเป็ดเดิน ท่านกบิน ท่าจระเข้ ท่างู อ่างูแผ่แม่เบี้ยนะคะ ท่าไก่ อ่าไก่อย่าลืมย่อเข่าด้วยนะ ทำปีกแล้วก็ย่อเข่าด้วยต่อไปกระรอกกระรอกทำตัวเล็กๆอ่าต่อไปนะ ท่ากบ กบกระโดดนะคะเด็กๆไม่ต้องกระโดดเยอะนะคะอาจจะเกิดอันตรายได้ ต่อไปนะคะ ท่ายีราฟ ยีราฟ อ่าโอเค คราวนี้เรามาดูภาพรวม ภาพรวมกันนิดนึงนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ครูก็จะทบทวนอยู่อย่างนี้แหละเด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะอ่าดูแถวแรกเลยตอบคุณครูหน่อยเร็วท่าแรกท่าอะไรคะ ไม่ใช่ร้อนพัดนะคะไม่ใช่นะอ่าปลา ปลาว่ายน้ำ ท่าที่สองคือ ปลากระโดดน้ำ ต่อไปค่ะ กระต่ายอ่าภาพต่อไป ตัวอะไรคะ ปู ปูนะคะ ตามด้วยอะไรลูก ม้าวิ่งนะคะ อ่า สุดท้ายคืออะไรคะเนี่ย จำได้ไหมเอ่ย ผีเสื้อนั่นเองนะคะ อ่าแล้วมีท่าอะไรต่อไป ท่าต่อไปนะคะ ดูแถวที่สองลูกเด็กๆดูแถวที่สองนะคะ ท่าแรกแถวที่สอง นกเพนกวิน อ่า ต่อจากนกเพนกวินท่าอะไรลูก ถูกต้องนะคะ ท่าเป็ดเก่งมากเลย ต่อไปค่ะ ง่ายมากอันนี้ นก อ่า นกบินนะคะ ตามด้วยอะไรคะปากยาวๆ จระเข้นะคะ แถวสุดท้ายก็คือตัวอะไร งู งู งูแผ่แม่เบี้ยนั่นเองนะคะ อ่ะ แถวสุดท้ายลูก แถวสุดท้ายนะคะ ภาพแรกแถวสุดท้ายดูซิตัวอะไร ถูกต้องค่ะ ไก่นะ ไก่ ภาพต่อไป ตัวเล็กๆ ชอบวิ่งบนต้นไม้ กระรอกนั่นเองนะคะ กระรอก ต่อไปค่ะ ท่าอะไรคะลูก ท่ากบ อ่า ท่ากบกระโดดนะคะ และสุดท้ายก็คือคอยาวๆ ท่ายีราฟนั่นเองนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบสัตว์ต่างๆไปมากมายหลายชนิดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้หลังจากที่นักเรียนได้ทำใบงานที่ครูมอบหมายให้เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนเลือกสัตว์ที่ชอบมาสามชนิดนะคะจากนั้นให้ถ่ายคลิป การทำท่าทางเลียนแบบสัตว์ที่เรียนเลือกนะคะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอและส่งครูมานะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ